เฮ้ย Yelan Xiao และตู้กาชาใหม่มาแล้ว แล้วทำไมผมต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยวะ สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoi และใช่ครับตู้กาชาใหม่ก็ได้ทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างและเพื่อนๆถึงควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มนะครับสำหรับตู้ตัวละครแรกเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Yelan นะครับและตู้ตัวละครที่ 2 ก็จะเป็นทางด้านของ Xiao และมีตัวละคร4ดาวที่เป็นบาบาร่าโนเอลและเยินเฟยนะครับสำหรับตัวละคร Yelan เองนะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ และเป็นสาย sup ได้ดีมากๆในเชิงของการแปะน้ำนะครับที่มี playstyle ที่คล้ายหรือแทบจะเหมือนกับทางด้านของชิง Xiao เลยนะ แต่ว่าอาจจะดีกว่าชิง Xiao ก็เป็นไปได้ในกลุ่มดาวที่2นะฮะ แต่ในกลุ่มดาวที่0นะตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเกิดให้พูดนะตอนนี้นะครับว่าความแตกต่างระหว่างชิง Xiao กับ Yelan นั้นมีอะไรที่โดดเด่นจริงๆนะครับหนึ่งก็คือชิง Xiao นั้นเป็นตัวละครสาย sup ที่ไม่ได้เน้นทางด้านของ damage นะครับ แต่เน้นทางด้านของ overall หรือก็คือโดยรวมนะครับ ทั้ง damage ทั้งการป้องกันให้ทีมและ heal ให้ทีมแบบเล็กน้อยนะครับ แต่ทางด้านของ Yelan เองนะครับจะกลายเป็น full offensive หรือก็คือแบบเน้น damage หลักๆเลยนะครับ ไม่สนการอยู่รอดของทีมนะครับ เอาแค่ damage เน้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการ buff ให้เพื่อน หรือว่าการโจมตีของตัวเองนั้นก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้มากกว่าชิง Xiao เยอะแยะมากมายนะณ 40 นะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการทีมแปะน้ำ2ทีมนะครับ ถ้าเกิดต้องการจริงๆ Yelan เหมาะมากๆ หรือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่มีชิง Xiao นั้น ตัวละครนี้ก็อาจจะมาแทนชิง Xiao ได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ปลดกลุ่มดาวแบบเยอะๆนะครับ และอนุธาตุก็ใช้น้อยกว่าด้วย และสกิล E หรือสกิลธาตุก็ยังได้ใช้งานเร็วกว่าอีกด้วยนะครับ โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้ Sacrificial เลยนะสำหรับ Xiao นะครับ ใช่ครับ โดยรวมแล้ว overall เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีและแนะนำมากๆสำหรับคนที่ไม่มี DPS เลยนะฮะ บอกเลยว่าค่อนข้างดีแบกได้ยาวๆนะครับ แต่ณ meta ณตอนนี้ไม่เหมาะนะครับ แต่ถามว่ากลุ่มดาวคุ้มไหมสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับ และไม่แน่ใจว่าจะสุ่มต่อดีหรือเปล่า ไม่คุ้มครับ เก่งตั้งแต่ C0 และ C1 ก็จริง แต่ว่ากลุ่มดาวที่ 2 ขึ้นไปจนถึงกลุ่มดาวที่ 5 โคตรไร้ประโยชน์ และกลุ่มดาวที่ 6 นี่ก็คือไร้ประโยชน์ครึ่งหนึ่งและดีครึ่งหนึ่งนะฮะ ก็คือเมื่อมันได้ใช้งานมันก็ดีมากๆ แต่เมื่อไม่ได้ใช้งานคือมันห่วยมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอมอน1ตัวนะครับ เท่ากับว่า Xiao ของเรานั้นจะง่อยไปเลย C6 ใช้ไม่ได้เลย แต่ถ้าหน้าของ 4 ดาวนะครับ ถ้าเกิดเรามาพูดถึงกันก็คือบาบาร่าเอง ทุกคนนะตอนนี้ก็น่าจะมีแบบ4ล้านแล้วมั้งเนี่ย คือบาบาร่านี่คือกล้ามก็ขึ้นแล้วอะเอาจริง ซึ่งถามว่าดีไหมสำหรับคนที่ไม่มีตัว heal จริงๆ โอเค มีไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วปลดถึง C6 ก็ได้ชุบชีวิตด้วยเนาะ เช่นเดียวกับโนเอลนะครับ ก็เป็นตัว overall นะครับ ที่ main หลักๆก็จะเป็น DPS ที่สามารถใส่โล่และ heal ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เลิศเลอขนาดนั้น นอกจากว่าเพื่อนๆจะมีโกโรอาเบโดหรือปู่จงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวโนเอลนั้นมีความโดดเด่นขึ้นมา และสำหรับเยินเฟยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังไม่ใช่ meta ของนางนะครับเยินเฟยก็เป็นตัว main DPS ที่ก็เฉยๆเหมือนกันครับไม่ได้เลิศเลออะไรมากมาย นอกจากว่า C4 ที่สามารถเสกโล่ได้นะครับ ที่เอามาเป็นตัวเสกโล่เท่านั้นไม่ใช่ตัว DPS เลย แต่โดยรวมแล้ว4ดาว ง่อยฮะห่วยฮะสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับ4ดาว
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
และถัดมานะครับสำหรับตู้อาวุธเองนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Aqua Simulacra และก็ Primordial Jade ซึ่ง Aqua Simulacra นั้นเป็นอาวุธธนูที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะทางเกมก็ได้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ stat เนาะเมื่อเลเวล 90 จะมีพลังโจมตีพื้นฐานสูงสุดอยู่ที่ 542 หน่วยนะครับ ถือว่าเป็นอาวุธที่มี base ต่ำมากๆแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะ แต่ Yelan นั้นไม่ได้สนใจเรื่อง ATK base อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นไรนะครับ และสำหรับ stat รองนะครับ ความแรงที่ 88.2%ถือว่าโคตรสูงแบบสูงบรรลัยเลยนะ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ และ Yelan ได้ใช้แน่นอน และสำหรับการขัดเกลานะครับ พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 16%และเพิ่มความเสียหายให้กับตัวละครที่ถืออยู่ให้แก่ศัตรูนะครับ 20%ไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือไม่ก็ตามนะครับ บอกเลยว่าโคตรดีสำหรับ Yelan ดีที่สุดณตอนนี้สำหรับ Yelan นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็เป็นอีกธนูหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครเพิ่มเติมที่ต้องการพลังชีวิตจริงๆ และไม่ได้สนพลังโจมตีเท่าไหร่ และสนความแรงคีก็อาจจะเป็นอีกธนูหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับตัวละครพวกนั้นนะครับ และอีกอันนึงนะครับ อาวุธ 5 ดาวก็จะเป็นทางด้านของ Primordial Jade Wing Spear ซึ่งเป็นหอกถาวรนะครับที่มีอยู่แล้วจากตู้กาชาถาวรมันไม่ค่อยคุ้มที่จะเสี่ยงเท่าไหร่เนาะและเสียดายการันตีด้วยแหละถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาจริงๆนะครับเสียน่าจะเหมาะที่สุดแล้วแหละสำหรับตัวหอกอันนี้นะครับและสำหรับตัวละครอื่นๆก็สามารถใช้ได้นะครับและสำหรับอาวุธ 4 ดาวนะครับถ้าให้พูดแบบโดยรวมรอบนี้ก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าจะมีหอก Limited Lithic Spear ก็เถอะนะครับและทางด้านของสือเว่นะครับโดนัทเก๊นะโดนัทจีนแดงอันนี้ก็ไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะอย่าไปใช้เลยนะฮะและทางด้านของฟาวเนียสที่เป็นหนึ่งในตระกูลที่ดีที่สุดนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันแต่อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าตัวละครที่เหมาะจริงๆก็อาจจะยังไม่มีเท่าไหร่นะครับสำหรับฟาวเนียสดาบใหญ่เนาะและสำหรับสกาฟิเชียลนะครับก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรือสำหรับคนที่ยังมีตัวละครได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็เป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ดีมากๆจริงๆนะเอาไว้ให้กับตัว support ที่ต้องการกด E หลายๆรอบนะครับดีมากจริงๆซึ่งโดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเย้ เดี๋ยวผมมาสุ่มนะ